สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ บริการรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เริ่มนะคะจากคนเกิด วันอาทิตย์ค่ะ สี่ไม้เท้า การงานขยันนะคะ มีความมั่นคง หรือว่าใครโรงงานช่วงนี้นะคะ มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะ การรับผิดชอบในเรื่องของการงานคนวันอาทิตย์นะคะ มีความรับผิดชอบดีมากนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจ บางคนทำงานติดกลางค่ำกลางคืนนะคะ ดึกดื่นมืดค่ำนะคะ มีดวงเดินทางนะคะ ทั้งกลางวันกลางคืนนะคะ ใครที่พักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ ช่วงนี้นะคะเขาเรียกว่าตื่นเช้านอนดึกนะคะ ก่อนออกเดินทางนะคะ ต้องพักผ่อนให้เยอะๆนะคะ ระวังพวกความดัน พวกไมเกรน หรือว่าวิงเวียนศีรษะนะคะ ก่อน ออกเดินทางก็เรียกว่าต้อง พักผ่อนนะคะ เก้า ไม้เท้านะคะ การงานงานเยอะรักและก็หวงแหนในเรื่องของการงานที่ตัวเองทำอยู่ บางคนอาจจะเขาเรียกว่า ทำงานสากกระเบือยันเรือรบนะคะ ช่วงนี้นะคะ รู้สึกเหนื่อยๆกับงานก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ แต่เรามีความรับผิดชอบอยู่แล้วนะคะ ฝ่าฟันอุปสรรคทุกอย่างได้ดีนะคะ ส่วนทางด้านของการเงินนะคะ รายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักของคนที่มีคู่ครอง อาจจะด้วยหน้าที่ของการงานนะคะ บางคนพลัดพรากอยู่คนละที่ อยู่กันคนละจังหวัด หรือทำงานที่เข้ากะไม่ตรงกันก็ได้ด้วยนะคะ คนโสดนะคะ คนโสดยัง โหยหากับอดีตนะคะ ยังไม่ปล่อยวางกับอดีตนะคะ เรียกว่ายังรอคอยคนรักเก่าๆก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ต้องอยู่กับปัจจุบันนะคะ โชคลาภเลขหน้าไพ่จากไพ่ยี่สิบสี่มีเลขสี่ศูนย์แปดเก้านะคะสี่ศูนย์แปดเก้า ต่อไปนะคะ คนวันจันทร์นะคะ The Empress ผู้หลักผู้ใหญ่รักผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะคะ ช่วงนี้นะคะ เรียกว่าอาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะคะ จะได้รับข่าวดีจากบุตรหลานบริวาร จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานนะคะ ด้านของการเงินนะคะ มีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้นะคะ แต่ต้องเก็บต้องออมด้วยนะคะ บางคนนะคะ มีทั้งข่าวดี มีทั้งข่าวไม่ดีนะคะนะจะได้รับข่าวคราวจากบุตรหลานบริวารนะคะ เรียกว่า ข่าวไม่ดีก็ อาจจะต้องเข้าไปช่วยเหลือนะคะ หรือว่าช่วงนี้คนวันจันทร์นะคะ ต้องระวังคนที่มีอายุน้อยกว่านะคะ จะนำความเดือดร้อนมาให้เรา บางคนอาจจะเป็นคนในครอบครัวเป็นบุตรหลานบริวารหรือเป็นลูกน้องก็ได้นะคะ บางคนลูกน้องทำให้เราเดือดร้อนก็ได้นะคะ หรือออกแบบกระทันหันก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ อัศวินถ้วยกัลยาณมิตร ช่วงนี้จะได้เจอเพื่อนใหม่ๆ มิตรใหม่ๆนะคะ การค้าการขายจะมีลูกค้าเพื่อนนะคะ จะเข้ามาอุดหนุนนะคะ ช่วงนี้นะคะ เรียกว่าคนวันจันทร์นะคะ จะมีมิตรที่ดี เราเองก็คิดดีกับคนอื่น คนอื่นก็คิดดีกับเรานะคะนะจะมีลูกค้าประจำลูกค้าเดิมๆนะคะ เข้ามาอุดหนุนมีอะไรก็ปรึกษาเพื่อนนะคะได้นะคะ แต่ถ้ามองโดยรวมแล้วนะคะ เอาตัวรอดได้นะคะการเงินมีเข้ามาอยู่ตลอดนะคะ แต่เราก็ต้องเก็บนะคะ ต้องออมนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ใครที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ช่วงนี้มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์มีบุตรหลานบริวารนะคะ หรือว่าใครที่กำลังตั้งท้องตั้งครรภ์อยู่แล้วนะคะ ต้องระวังการเดินสะดุดหกล้มชนโน่นชนนี่นะคะ นะก็มีโอกาส เขาเรียกว่า อย่าระวังเรื่องการแท้งนะคะนะก็มีเจ้าชายดาบก็เรียกว่ามีโอกาสถ้าเราไม่ระวังนะคะ มีโอกาสแท้งได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ คนโสดนะคะ คนโสดช่วงนี้นะคะ จะพบคนที่ถูกอกถูกใจนะคะ แถมลูกติดให้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะ เลขหน้าไพ่จากไพ่ยี่สิบสี่มีเลขสามศูนย์ศูนย์ศูนย์นะคะสามศูนย์ศูนย์ศูนย์นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันอังคาร คนวันอังคารเป็นอย่างไร แปดไม้เท้านะคะ วันนี้ขยันนะคะ งานเยอะด้วยนะคะ มีโอกาสขยับขยายงาน หรือบางคนเรียกว่าทำงานสากกระเบือยันเรือรบนะคะ เดอะมูน ดึกดื่นมืดค่ำนะคะ บางคนทำติดช่วงกลางค่ำกลางคืนเข้ากะดึกดึกดื่นดื่นพักผ่อนน้อยนะคะ ตื่นเช้านอนดึกนะคะ ช่วงนี้ต้องพักผ่อนเยอะๆนะคะ สี่ถ้วยนะคะ เซ็งเซ็งเบื่อเบื่อนะคะ ไม่ได้ดั่งอกไม่ได้ดั่งใจกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ ชอบคิดมากชอบคิดเยอะนะคะนะนอนไม่หลับนะคะ บางคนถึงขั้นกินยานอนหลับได้เลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ วันนี้นะคะเราคาดหวังสิ่งใดนะคะ เราเผื่อใจบ้างนะคะ สี่ถ้วยเขาเรียกว่าความไม่ได้ดั่งใจ อย่าไปเร่งนะคะ อย่าไปเร่งกับสิ่งต่างๆที่เราคาดหวังไว้นะคะ เจ้าชายไม้เท้านะคะ มีดวงเดินทางนะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับการงาน การติดต่อการเจรจาการสื่อสารในเรื่องของการงาน บางคนนะคะ น้องๆหนูๆนะคะ เกี่ยวข้องกับการเรียนการศึกษานะคะ ก็ขยันนะคะ หรือว่าทำงานไปด้วย เรียนไปด้วยนะคะ สุขภาพช่วงนี้นะคะ ก็ต้องระวังเกี่ยวข้องกับความดัน ไมเกรนนะคะ วิงเวียนศีรษะนะคะ บางคนกระเพาะอาหารกรดไหลย้อนนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ เลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข แปดแปดสี่ศูนย์นะคะ แปดแปดสี่ศูนย์นะคะ ต่อไปคนวันพุธคนวันพุธ คนวันพุธนะคะ เจ้าชายเหรียญนะคะ จะได้รับข่าวดีจากบุตรหลานบริวารนะคะ รวมทั้งจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานนะคะ ใครที่รองานอยู่นะคะ คิงดาบนะคะ มุ่งมั่น เข้มแข็ง แข็งแกร่งนะคะ รับผิดชอบนะคะ กับสิ่งต่างๆนะคะ คนวันพุธช่วงนี้นะคะ รับผิดชอบสูงมากนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะ ก้าวไม้เท้านะคะ รักและก็หวงแหนในเรื่องของการงานนะคะ ที่ตัวเองทำอยู่นะคะ บางคนนะคะ อาจจะเรียกว่างานเยอะงานมากทำไปบ่นไปได้ด้วยบางนะคะ บางคนความรู้สึกอยากออกงานอยากเปลี่ยนงานอยากย้ายงานอยากลาออกได้ด้วยนะคะ อยากลาหยุดนะคะ อยากลาพักร้อนนะคะ ช่วงนี้มีดวงปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงได้นะคะสำหรับใครที่ใจร้อนนะคะ มีโอกาสย้ายงานมีโอกาสออกงานนะคะ หรือบางคนนะคะอาจจะเรียกว่าทำไปบ่นไปก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะบางคนยังหวงตำแหน่งหรือว่าบางคนยังหวงเงินเดือนนะคะ มองหาที่ใหม่นะคะให้ได้นะคะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะ สุขภาพนะคะ ช่วงนี้นะคะมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะ กินยาหาหมอหมอนัดนะคะ หรือบางคนเกี่ยวข้องกับปวดหลังปวดหลังนะคะ ระบบช่องท้องพวกแป้งเบาหวานน้ำตาลโรคกรรมพันธุ์นะคะ บางคนปวดปวดเข่านะคะ หรือไปเยี่ยมคนอื่นก็ได้นะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ความรักช่วงนี้นะคะ ระวังคำพูดระวังความรู้สึกนะคะ ต่างคนต่างไม่ยอมกันนะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดนะคะ จะโฟกัสเรื่องการงานและก็การเงินเสียมากกว่า โชคลาภนะคะ บุตรหลานบริวารนะคะ จะให้โชค ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยี่สิบสี่นะคะ มีเลขศูนย์ ศูนย์ เก้า สองนะคะ ศูนย์ ศูนย์ เก้า สองนะคะ คนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะ คิงไม้เท้านะคะ วันนี้การงานนะคะ มีความขยันนะคะ มีความกระตือรือร้นนะคะ มีการมีการงานที่มั่นคงนะคะ ใครรองานอยู่ ใครสอบ การสอบการแข่งขันนะคะ การสมัครงานนะคะ ช่วงนี้จะได้รับข่าวดีนะคะ ประสบผลสำเร็จนะคะ เจ้าชายไม้เท้านะคะน้องๆหนูๆบางคนก็ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยนะคะ มีดวงเดินทางนะคะ ช่วงนี้นะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับการงานการติดต่อการเจรจาการสื่อสารนะคะ ในเรื่องของการงานจะประสบผลสำเร็จต้องใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์นะคะ พวก The Lover นะคะ คำพูดมีเสน่ห์นะคะ การค้าการขายการเจรจานะคะนะจะได้รับข่าวดี โดยเฉพาะงานทางด้านที่ต้องใช้คำพูดนะคะนะงานทางด้านที่ต้องใช้ความสามารถต้องบริการนะคะนะความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผมร้านอาหารช่างเกจิช่างไอเดียช่างออกแบบนะคะ ช่วงนี้นะคะ โดดเด่นนะคะ หกเหรียญนะคะ การเงินนะคะ มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือมาหยิบมายืมการเงินนะคะ ช่วงนี้นะคะ โดยเฉพาะ บุตรหลานบริวาร โดยเฉพาะคนที่เรารักคนที่เราเป็นห่วงนะคะ คนในครอบครัวนะคะ หรือเรียกว่ามีโอกาสทำบุญ มีโอกาสให้ทานนะคะ การบริจาคทานนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ มีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันนะคะ ช่วงนี้นะคะ คนโสดนะคะ มีโอกาสพบคนที่ถูกอกถูกใจนะคะ บางคนเพิ่งเจอเพิ่งเจอเพิ่งจะปิ๊ง หรือว่าอยู่ในห้วงของความรักก็ได้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะ เลขหน้าไพ่จากไพ่ยี่สิบสี่มีเลขศูนย์ ศูนย์ หก หกนะคะ ศูนย์ ศูนย์ หก หก คนวันศุกร์ สองถ้วยนะคะ จะได้เจอเพื่อนใหม่ๆมิตรใหม่ๆนะคะ ช่วงนี้นะคะ สองถ้วยเกี่ยวข้องกับความรักนะคะ ความผูกพันนะคะ เดอะสตาร์นะคะ บางคนนะคะ มีโอกาสไปพักผ่อนร่วมกันนะคะ ในสถานที่เย็นๆ ในสถานที่ที่เป็นธรรมชาตินะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ นะช่วงนี้คนศุกร์นะคะ จะมีความสงบ มีความสุข นะคะ หรือว่าจิตใจที่เย็นลงนะคะ เก้าไม้เท้านะคะ รักในเรื่องของการงานนะคะ รักและก็หวงแหนในเรื่องของการงานนะคะ ที่ตัวเองทำนะคะ สี่ ถ้วยนะคะ บางสิ่งบางอย่างมันก็อาจจะมีบ้างนะคะ เราอย่าไปเร่งกับเวลานะคะ วันนี้นะคะ คาดหวังสิ่งใดเผื่อใจบ้างนะคะ อย่าไปเร่งกับสิ่งต่างๆนะคะ เขาเรียกว่าความไม่ได้ดังอกไม่ได้ดังใจ หรือบางคนคุณผู้หญิงนะคะ ไม่ได้ดั่งใจในรูปร่างของตัวเอง ในหน้าตาของตัวเองนะคะ มีโอกาสเกี่ยวข้องกับศัลยกรรม เสริมเติมแต่งความสวยความงามนะคะ นะฉีดเกี่ยวข้องกับเขาเรียกว่า ฉีดอะไรอะโบท็อกอะไรพวกนี้นะคะ เกี่ยวข้องกับความงามได้ด้วย หรือบางคนนะคะ มีโอกาส ปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยในบ้านนะคะ นะทำซื้อของใหม่ เอาของเก่าออกก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะ ระวังเกี่ยวข้องกับกระเพาะอาหารนะคะ แล้วก็กรดไหลย้อนนะคะ ความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองนะคะ ช่วงนี้นะคะ มีโอกาสพักผ่อนร่วมกันนะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดนะคะ คนโสดมีโอกาสที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ แต่สำหรับบางคนนะคะ มีเข้ามาก็ยังไม่ถูกอกไม่ถูกใจนะคะ เรียกว่า ช่างเลือกก็ได้ด้วยนะคะ นะ มีคนหยิบยื่นสิ่งที่ดีให้นะคะ แต่ก็นั่งเอามือกอดอกนะคะ เขาเรียกว่าไม่สนใจนะคะ ในสิ่งที่ความรักครั้งใหม่นะคะ ต้องเปิดใจนะคะ หรือว่าคนวันศุกร์อาจจะใช้คำว่าจุกจิกจู้จี้ขี้บ่นก็ได้ด้วยนะคะ ช่วงนี้ ส่วนทางด้านของ การเงินเอาตัวรอดได้นะคะ โชคลาภนะคะ เลขหน้าไพ่จากไพ่ยี่สิบสี่นะคะ มีเลขสองเจ็ดเก้า สี่นะคะ สองเจ็ดเก้าสี่นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันเสาร์ คนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะ เข่งไม้เท้าการงานนะคะ มีความขยันนะคะ ช่วงนี้นะคะ ใครรองานอยู่บ้างนะคะ การสมัครการสอบการแข่งขันช่วงนี้นะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะสองดาบเกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญาใหม่ๆนะคะ การเซ็นสัญญางานใหม่ๆนะคะ หรือว่าสัญญาเก่ากำลังจะหมดลงนะคะ มีโอกาสเซ็นเริ่มอะไรใหม่ๆนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ แปดถ้วยมีดวงเดินทางด้วยช่วงนี้นะคะ หรือว่าบางคนก็เรียกว่าทำงานติดช่วงกลางค่ำกลางคืนดึกดึกตื่นดื่นมืดค่ำนะคะ นะพักผ่อนน้อยนะคะ ตื่นเช้านอนดึกนะคะ คิงดาบมีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะ นะช่วงนี้แต่ในเรื่องของการงานคนวันเสาร์นะคะ รับผิดชอบดีมากถึกอึดอดทนนะคะ ดูแลนะคะ คนในครอบครัวนะคะ เรียกว่าได้ดีนะคะ ปกป้อง บุตรหลานบริวารคนรักนะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะ ระวังความดันไมเกรนวิงเวียนศีรษะนะคะ ช่วงนี้มีโอกาสเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่นะคะ นะมีโอกาสเปลี่ยนใหม่ซ่อมแซมก็ได้นะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะ บางคู่อาจจะด้วยหน้าที่ของการงานนะคะ มีโอกาสพลัดพรากหรืออยู่กันคนละที่ก็ได้ หรืออยู่บ้านเดียวกันทำงานที่เข้ากะไม่ตรงกันนะคะ ช่วงนี้มักจะ มีบ้างนะคะ ความคิดเห็นที่สวนทางกันนะคะ เขาเรียกว่าจิกกัดกันตลอดนะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดนะคะ คนโสดยังโหยหากับอดีต ยังไม่ปล่อยวางกับอดีตนะคะ ยังโหยหาคนรักเก่านะคะนะก็ต้องปล่อยวางนะคะ มีโอกาสเจอเจอ กันใหม่ คนใหม่นะคะ ทางโลกออนไลน์ โลกโซเชียลนะคะ โชคลาภหมายเลขโทรศัพท์จะให้โชค ตัวเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีหมายเลขศูนย์สองแปดศูนย์นะคะศูนย์สองแปดศูนย์ นี่คือดวงของคนทั้งเจ็ดวันนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ